ถ้าพูดถึงเบรกเกอร์กันดูดเนี่ยในบ้านเรามันจะมีอยู่ 2 แบบนะ ก็คือ 1 RCCB นะครับ อันเนี้ยมันจะตัดไฟรั่วได้อย่างเดียว ซึ่งถ้าเราใช้ RCCB เนี่ยเราจะต้องใช้คู่กับเบรกเกอร์อีก 1 ตัวนะครับ เพื่อที่จะมาตัดกระแสไฟฟ้าเกินกับกระแสไฟฟ้าช็อตด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการใช้เบรกเกอร์ 2 ตัว และอีกตัวหนึ่งที่นิยมใช้ในบ้านเรานะครับก็คือเบรกเกอร์ RCBO ครับ ซึ่งเบรกเกอร์ตัวนี้เนี่ยจะสามารถตัดได้ครบเลยทั้ง 3 อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระแสไฟฟ้ารั่ว กระแสไฟฟ้าเกิน กระแสไฟฟ้าช็อตนะครับ ตัดครบในตัวเดียวเลยนะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเบรกเกอร์กันดูดแบบ RCBO ถึงได้รับความนิยมกว่าเบรกเกอร์กันดูดแบบ RCCB ครับ และถ้าใครกำลังตามหาตัวเบรกเกอร์กันดูดนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ RCBO นะครับ ตัดได้ครบทั้ง 3 อย่าง ก็จะเหมาะกับนำไปควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าควบคุมไฟเฉพาะจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องซักผ้า ตู้กดน้ำ ตู้แช่นะครับ หรือว่าไฟรั้วหน้าบ้านที่อยู่นอกอาคารสถานที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วนะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆ ที่จะนำไปใช้งานครับ เพื่อความปลอดภัยของคนภายในบ้านเราครับ